ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้องวันศุกร์ที่13กันยายน67ลาวพัฒนาออก481 647ครับเลขล่างก็ออก16เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมาพี่น้อง ครับส่วนเพิ่นให้มาวิ่งบนล่าง2กับ3บ่มาจักตัวพี่น้อง แต่ว่าชุดวินเพิ่นเข้านะครับเนาะ47เข้าตรงๆนะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเอามาเด่นโอมาเป็นตัวกัน47 49ก็ปรากฏว่าเข้า47ตรงๆนะพี่น้องเนาะแต่ว่าเข้าตัวกันนะพี่น้อง ครับ เอาไผเล่นตัวกันนำกันสิโชคมันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก ครับเซียนหนองคายเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งนำกันนะครับ ครับวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่16ครับ ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้มาพี่น้อง บนล่าง ครับวิ่งรูดพี่น้อง8 กับ 9นะครับ ชัดบ่พี่น้อง ครับชุดวิ่นเพิ่นนะพี่น้องเด้อ2 3 4 2 3 4 8 9 0นะครับ ครับ ส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อจับคู่มี 4 8 4 9 3 3 8 3 9 2 8 2 9นะครับ ครับเน้นพี่น้อง ครับเน้น48 38พี่น้อง ครับส่วนตัวกันคือเก่าละพี่น้อง ตัวกันนะพี่น้องเด้อ ครับกันไว้30 40พี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับตัวที่บ่เน้นเข้ามาเขากับพิจารณาเมืองเอาได้พี่น้องเด้องวดที่ผ่านมากับตัวเน้นบ่เข้ามาเข้าตัวกัน นะครับเซียนหนองคาย นะครับ ครับพี่น้องเอามาเนี่ยชัดเจนนะเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันจันทร์นะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่16กันยายน2567ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งลูด8กับ9ครับชุดวิ่งเพิ่นกับ2 3 4 8 9 0เนาะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่ให้ก็มี48 49 38 39 28 29ครับตัวกันนะพี่น้องเด้อ30 40เนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวกันนะพี่น้อง47เข้าตรงๆตัวกันแต่ว่างวดนี้ก็เบิ่งไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ แต้มขออวยพรคอยเข้าคอยแตกปังๆอีก ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาไม้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel ได้พี่น้องเด้อ ครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่ขอ FC ทุกคนนะพี่น้องเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม